แล้วผมก็ต้องขอชมเชยนายก อนุทินที่กล้าพอที่จะแสดงจุดยืนอย่างนี้ แต่คำถามว่าจะยืนหยัดได้นานแค่ไหน นะฮะเพราะว่าไอ้ทรัมป์เมื่อเริ่มใช้การเจรจาการค้า บังคับให้ไทยยอมรับใน Joint Declaration ซึ่งอนุทินยกเลิกไป ทีนี้ผมก็ต้องชมคุณสจีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลชุดนี้นะท่านผู้ชมครับ จะมีคนที่ทำงานเป็นเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนเอง คุณสจีนั้นเป็นหนึ่งในนั้น คุณสจีบอกเราต้องหาตลาดใหม่ ตลาดรัสเซียเป็นตลาดที่น่าสนใจมาก คุณสจีพูด โดยไม่รู้ถึงภูมิรัฐศาสตร์ และไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ระหว่างไทยรัสเซีย ถ้าคุณสจีเข้าใจคุณสจีต้องเอามือตบหน้าผากเลยบอกอ๋อ ลำบากแล้วเพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศไทย มันวรนุชมาก มันเป็นคนสร้างปัญหาให้ระหว่างไทยกับรัสเซีย ลงชื่อประนามรัสเซีย เราเสือกไปประนามเขาท่านผู้ชม เห็นยังฮะ ฝันร้ายทางประวัติศาสตร์ เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองสมัยนายดอนปรมัตถ์วินัย เพราะฉะนั้นแล้วจะถ้าเราดูพฤติกรรมอันวาร์ อิบราฮิมเมื่อสมัยนั้นยุคนั้น เราจะเห็นได้ชัดเลย นะว่าอันวาร์ อิบราฮิมนั้นจิตใจยืนอยู่ที่อเมริกา ที่ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่า อันวาร์ อิบราฮิมพอมีเรื่องขึ้นมาปังปั๊บเนี่ยพอมาพอ คุณอนุทินประกาศออกมาชัดเจนว่าจะยกเลิกข้อตกลงในเรื่อง Joint Declaration ที่มีนายทรัมป์ด้วยนายอันวาด้วยรวมหัวกันประชุมกันที่กัวลาลัมเปอร์ ในช่วงที่ประชุมอาเซียนชุกนั้น นะฮะเมื่อเร็วๆนี้เอง อันวาร์ อิบราฮิมเนี่ยฮะแทนที่จะโทรศัพท์ไปหาฮุนมาเน็ต แล้วก็ตำหนิติเตียนฮุนมาเน็ต นะฮะ ไม่ กลับโทรศัพท์มาหาอนุทินขออนุทินอย่าไปยกเลิก นะคุยกันต่อไปดีกว่า นะฮะผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วใช่ไหมว่าไอ้ฮันอันวาร์ อิบราฮิมเนี่ยมันแสบมันแสบยังไง เพราะเพื่อนสนิทของมันคนหนึ่งซึ่งเป็นคนจีนมาเลเซีย ได้รับสัมปทานจากฮุนเซนในการเปิดบ่อนคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในพนมเปญ แล้วระบุด้วยนะว่าในรัศมีรอบสองร้อยกิโลเมตรรอบพนมเปญนั้นไม่ให้ใครมีสิทธิ์เปิดบ่อนการพนันเลยนะฮะ แล้วก็ไอ้ในทุนของของมาเลเซียคนนี้เนี่ยมันเอาบริษัทมาไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่ฮ่องกง และมันเป็นคนใช้เงินสนับสนุนการหาเสียงเลือกตั้งอันวาร์ อิบราฮิม อันวาร์ อิบราฮิมเลยต้องปกป้องเขมรเต็มที่ เพราะฉะนั้นเผอิญเผอิญจังหวะโชคร้ายของประเทศไทย และโชคดีของมันตรงที่อันวาได้รับเลือกเป็นประธานอาเซียน ในปีนี้ผมก็ภาวนาเช้าภาวนาเย็นให้มันหมดวาระสักที จะได้ย้ายไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์ นะฮะมันก็เลยใช้อำนาจตรงนี้แล้วมันเนี่ยเป็นปี่เป็นขลุ่ยกับโดนัลด์ทรัมป์ นะฮะโดนัลด์ทรัมป์แน่นอนที่สุดนะจะเสียหน้าเพราะถ้าไทยไม่ยอม ผมคิดว่าสิ่งที่น่าที่จะยุติธรรมกับไทยที่สุดสิ่งแรกที่เราพอจะรับได้ คืออันวาจะต้องตำหนิฮุนมาเน็ตทันที มีหนำซ้ำสำนักข่าวของมาเลเซียก็ยังลงข่าวผิดลงข่าวปลอมหาว่าไอ้ระเบิดอันนี้เนี่ยมันเป็นระเบิดใหม่ มันมันไม่ใช่ระเบิดใหม่เป็นระเบิดตัวเก่าที่ฝังเอาไว้ ตอนหลังพอเจอความจริงเสนอเข้าไปปังมันถึงพลิกพลิกว่ามันลงข่าวผิดแสดงว่า มาเลเซียนี่เป็นคนที่คบไม่ได้จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราบใดที่ยังมีนายกรัฐมนตรีอันวาร์ อิบราฮิมอยู่นั้นเป็นคนกะล่อน เพราะแล้วไทยถึงเวลาที่ต้องแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน แล้วผมก็ต้องขอชมเชยนายก อนุทินที่กล้าพอที่แสดงจุดยืนอย่างนี้แต่คำถามว่าจะยืนหยัดได้นานแค่ไหน นะฮะเพราะว่าไอ้ทรัมป์ก็เริ่มใช้การเจรจาการค้า มาบีบแล้วว่าถ้าสมมุติว่า ขอให้ขอให้การค้าให้ยุติก่อนตอนนี้การเจรจา จนกระทั่งเรื่องชายแดนเรื่อง Joint Declaration จบแล้วก็คือว่า บังคับให้ไทยยอมรับใน Joint Declaration ซึ่งอนุทินยกเลิกไป ถ้ายกเลิกไปก็จะเจรจาต่อไป ทีนี้ผมก็ต้องชมคุณสจีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งท่านเป็นคนที่เห็นอะไรคือในรัฐบาลชุดนี้นะท่านผู้ชมครับ จะมีคนที่ทำงานเป็นเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนเองคุณสจีนั้นเป็นหนึ่งในนั้น คุณสจีบอกเราต้องหาตลาดใหม่ คุณสจีพูดโดยบอกว่าตลาดรัสเซียเป็นตลาดที่น่าสนใจมากคุณสจีพูด โดยไม่รู้ถึงภูมิรัฐศาสตร์และไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ระหว่างไทยรัสเซีย ถ้าคุณสจีเข้าใจคุณสจีต้องเอามือตบหน้าผากเลยบอกอ๋อ ลำบากแล้วเพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศไทย มันวรนุชมากมันเป็นคนสร้างปัญหาให้ระหว่างไทยกับรัสเซีย ด้วยความด้วยความเคารพท่านผู้ชม อย่าหาว่าผมเนี่ย มากระแซะกระแนะกระแหนลุงตู่อีกเลยแต่ว่า ลุงตู่โดยตัวแทนก็คือดอนปรมัตถ์วินัย ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไทย ในวันนั้นเรื่องนี้ผมเคยพูดมาแล้วตั้งนานแล้วผมเป็นคนแรกที่พูดในวันนั้นที่รัสเซียกับยูเครนรบกัน นะฮะสหประชาชาติเนี่ย นำโดยทางตะวันตก ก็ยื่นข้อเสนอให้ ให้ให้ให้ ให้สภาของให้กลุ่มสมาชิกของสหประชาชาติลงชื่อประนามรัสเซียนะฮะ ก็ปรากฏว่าก็มีหลายส่วนที่ประนาม ก็มีหลายส่วนที่เงียบไม่ออกเสียง มีหลายส่วนบางส่วนที่ไม่มากนักสนับสนุนรัสเซีย ที่เราทำผิดพลาดอย่างยิ่งคือในขณะนั้นเนี่ย เราเฮาเลียน ดอนปรมัตถ์วินัยเฮาเลียนมาก เรื่องพวกนี้ท่านผู้ชมอย่าไปลืมประวัติศาสตร์ช่วงพวกนี้ต้องจำเอาไว้ นะฮะดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ย มีมติให้ประเทศไทยร่วมประนามด้วย ซึ่งผมก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยคุณดอน คุณไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์เลยเหรอ ประการแรกไทยกับรัสเซียนี่มีความสัมพันธ์กันตั้งแต่สมัยพระเจ้าซา พระเจ้าซาเลยมาจนกระทั่งพระเจ้าซากับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าจุลจอมเกล้า สองท่านเป็นคนสนิทสนมมากในยุคที่เราโดนอาณานิคมต่างชาติลุกรานพระเจ้าซามาปกป้องเรา เสร็จเรียบร้อยแล้ว ความสัมพันธ์ก็ยังคงอยู่จนกระทั่งมาถึงยุควลาดิเมียร์ปูตินวลาดิเมียร์ปูตินเป็นคนพูด ว่าว่าวลาดิเมียร์ปูตินเคารพนับถือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอย่างมากเพราะพระองค์ท่านทรงเป็นนักพัฒนาและพระองค์ท่านเป็นคนให้ความรู้ ให้ข้อคิดรัสเซีย ถึงประธานาธิบดีปูตินซึ่งมาเยือนประเทศไทย ให้หาทางวิธีเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและท่านก็แนะนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงและท่านก็แนะนำเรื่องการเกษตรที่ถูกต้องไป ปูตินมีความเคารพนับถือประเทศไทยมากและปูตินไม่เคยทำร้ายอะไรประเทศไทยแม้แต่นิดเดียว ถ้าคุณดอน มีสติปัญญาบ้างจากสมองที่กลวงของคุณ ที่ตื่นมาหายใจเข้าก็แฮมเบอร์เกอร์หายใจออกก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์คือฝรั่งเต็มตัว ถ้าคุณดอนมีวาระแบบนี้คุณดอนต้องบอกคุณประยุทธ์บอกว่าเรา ไม่ต้องประณามหรือไม่ต้องสนับสนุนของดออกเสียง แค่งดออกเสียงก็เป็นการแสดงน้ำจิตน้ำใจของเราแล้วที่ว่าเราไม่ได้ประณามรัสเซีย คนรัสเซียเหมือนคนไทยชาวสลาฟรักรักจริงเกลียดเกลียดจริงเราเสือกไปประณามเขาท่านผู้ชม เห็นยังฮะ ฝันร้ายทางประวัติศาสตร์ เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองสมัยนายดอนปรมัตถ์วินัยเมื่อประมาณ ปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่รัสเซียบุกยูเครนนะฮะ สองพัน เอ่อ no สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามปีกว่าเกือบสี่ปีเอง ความจำผมยังสดๆอยู่ในหัวเลยผมเนี่ยโกรธมาก ถ้าท่านผู้ชมเคยดู เรื่องที่ผมพูดเรื่องตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วพูดตอนไหนแต่ผมพูดไปแล้วแล้วผมพูดหลายครั้งด้วย คือผมตำหนิติเตียนนายดอนปรมัตถ์วินัยให้เสียผู้เสียคนไปเลยแล้ววันนี้ผลก็มาละวันนี้คุณสจีจะไปเอา อ่า คุณศุภจีเนี่ยจะไปเอาเงื่อนไขอะไรไปคุยกับรัสเซียเขา นะเขาก็อาจจะรับปากต้อนรับคุณในฐานะที่คุณมาเยือน มีหนำซ้ำแล้วเราก็ตัดขาดกับรัสเซีย การบินไทยที่เคยบินไปมอสโกตอนนี้ก็ไม่บินแล้วตัดหมดทุกอย่างน้ำมันรัสเซียเราก็ไม่ยอมซื้อเขาในขณะที่อินเดียซื้อน้ำมันรัสเซียมาเอามากลั่น ในประเทศมัน ในราคาที่ถูกแล้วก็ re-export ออกขายต่อทำกำไรมหาศาลนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเหมือนกับเราไม่ได้ยุ่งกับรัสเซียเลยแม้แต่นิดเดียว นะ การที่เราจะไปช่วยเขาในยามที่เขาทำศึกสงครามโดยซื้อน้ำมันเขาก็ไม่เสียหายอะไรเราก็ไปติดอเมริกา sanction รัสเซียเรื่องอะไรเราก็เสือกไป sanction กับเขาด้วยเสมือนหนึ่งเราเนี่ย ไปร่วมรบกับเขา แล้ววันนี้รัสเซียอีกไม่กี่วันนี้ไม่เกินสิ้นเดือนธันวาคมนี้ รัสเซียก็จะยึดกลุ่มพื้นที่ดอนบาสโดเนสได้หมดเลยโพครอฟซึ่งเป็นเมืองสำคัญมากในการเป็นด่านป้องกันทางตะวันออกเฉียงเหนือของตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนก็จะล่มสลายพังทลายซัปโปริเชีย เมืองคูเบียนส์ ก็จะพังทลายไปหมดตอนนี้รัสเซียลุกคืบตลอดเวลาทั้งแนวหน้าแล้วก็ชนะอย่างแน่นอน อี ยู ก็รู้ว่ายูเครนแพ้แน่นอนมีนาซ้ำไอ้เซเลนสกี้ก็โดนกล่าวหาว่าเป็นคนคอร์รัปชันเงินช่วยเหลือ ที่ทางตะวันตกส่งเข้าไปนะฮะ รูบิโอรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของอเมริกาก็บอกว่า ไม่รู้จะทำอะไรกับรัสเซียแล้ว sanction ไป sanction มาไม่มีผลเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรายอมรับหรือไม่ฮะดอนปรมัตถ์วินัยคุณยอมรับหรือไม่ว่านโยบายต่างประเทศคุณและกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยแม่งเรือหายตายโหง คุณยอมรับไหม ตอนนี้ผลมันเกิดขึ้นแล้วไง แล้วคุณจะให้คุณศุภจี ไปนั่งไปนั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋อนั่งคุยเรื่องอะไรกับเขา คุยเรื่องอะไรกับเขา นะฮะคุณไม่เคย give a damn เลยนะฮะกับเรื่องราวต่างๆในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์กระทรวงการต่างประเทศแม่ก็ยังยึดหลักอเมริกาเป็นหลักนะฮะแม้กระทั่งเข้าไปเป็นสมาชิกของอินโดแปซิฟิก วัตถุประสงค์ของกลุ่มอินโดแปซิฟิกตั้งโดยอเมริกาก็ตั้งขึ้นมาเพื่อดึงเอาประเทศโง่ๆทั้งหลายเข้ามาร่วมเพื่อเอาไปคานปิดล้อมจีนเราเสือกไปเข้ากับเขาด้วยและคนที่เอาเข้าก็คือลุงตู่เรานั่นเองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเชิญติ่งลุงตู่จะมาลงถล่มผมก็ลงมาได้เลยนะฮะที่จอดรถทัวร์ผมยังว่างอยู่นะฮะสร้างเอาไว้เยอะเหลือเกินแต่นี่คือความจริงที่พวกคุณปฏิเสธไม่ได้ ผมเผอิญคุณพวกคุณโชคร้ายหน่อยผมเนี่ยเป็นคนความจำดีแล้วผมเป็นนักประวัติศาสตร์ผมเอาเรื่องราวเก่าๆมาเล่าให้ฟังเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเป็นผลพวงจากอดีตทั้งสิ้นที่มันเกิดขึ้น เราจะไปลืมประวัติศาสตร์ไม่ได้เลยเราจะลืมประวัติศาสตร์ไม่ได้ด้วยรัฐบาลไทยประเทศไทยที่รอดพ้นมาทุกวันนี้เพราะบุญบารมีนะฮะบุญญาธิการของรัชกาลที่ห้าในการปกป้องประเทศไทยยังคงเหลืออยู่จนกระทั่งเป็นที่ลีเรื่องว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นมีประเทศไทยประเทศเดียวที่ไม่เคยโดน ลัทธิล่าอาณานิคมยึดประเทศไปไม่เหมือนลาว ไม่เหมือนลาวเขมรเวียดนาม มาเลเซียมาเลเซียนั้นอังกฤษเอาไปนะฮะลาวเขมรเวียดนามนั้นฝรั่งเศสเอาไปแล้วก็ยึดพื้นที่ไทยอย่างเช่นพระตะบองเสียมราชศรีโสพล เอาไปแล้วยืน เอาไปเป็นเป็นเป็นประเทศเขมร จนกระทั่ง หลังสงครามโลกที่สองแล้วหลังจากลัทธิล่าอาณานิคม จบแล้วมันก็ยังเสือกเอา พระตะบองเสียมราชศรีโสพลและเกาะกงนะฮะประจันตเขตคีรีนะฮะเข้าไปแทนที่จะคืนให้ไทยมันไม่คืนมันกลับคืนให้เขมรทั้งที่นั่นเป็นดินแดนเก่าของไทยใช่ไหมท่านผู้ชมประวัติศาสตร์เราไม่จำไม่ได้เราต้องจำเอาไว้ให้มั่นนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดเลยนะฮะว่าความผิดพลาดการดำเนินนโยบายทางประวัติศาสตร์เดินตามรอยเท้าตะวันตกวันนี้อเมริกาใกล้ล่มสลายแล้วทุกอย่าง นะฮะอเมริกาพ่ายแพ้จีนทุกรูปแบบ